ในการฝึกปฏิบัติ และให้ความร่วมมือปฏิบัติตามที่พระวิทยากรได้ให้การแนะนำเป็นอย่างดียิ่ง ทำให้การฝึกอบรมในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการเกิดแจ้ได้ให้เกียรติมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้เข้ารับการอบรม และคณะพระวิทยากรและกล่าวปิดโครงการเข้าค่ายคุณธรรมเยาวชนตำบลมะเขือแจ้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นะคะมอบเกียรติบัตร ให้กับพระพระ วิทยากรนะคะ ก็ขอตัวแทนพระอาจารย์ ขอบขอบขอบพระคุณท่านพระท่านวิทยากรนะคะทุกๆรูปนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ ให้ความสนุกสนานกับ กลุ่มเยาวชนของเรานะคะต่อไปนะคะลำดับต่อไป จะเป็นการมอบเกียรติบัตรวุฒิบัตรนะให้กับ นักเรียนที่มาเข้าค่ายการอบรมในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวให้แต่ละโรงเรียนส่งตัวแทนนะคะมารับ นะคะมารับเกียรติบัตรนะคะจาก ท่านประธานนะคะเรียนเชิญท่านประธาน นักเรียน โรงเรียนแรกนะคะคือโรงเรียนบ้านมะเขือแจ้ค่ะส่งตัวแทนมา วัดบ้านแจ่มนะคะ ต่อไปโรงเรียนวัดสันพยอมค่ะ โรงเรียนสันปะเหียง สันปะเหียงหรือยังอ่าสันปะเหียงค่ะ และโรงเรียนบ้านสันปะเหียงปรบมืออีกครั้ง กราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า และนักเรียนนะครับทุกคน ก็ผมรู้สึกว่าดีใจเป็นอย่างยิ่ง มีวันมาก็ต้องมีวันกลับ ทุกท่านกลับไป คงจะได้ หลายอย่างที่แม่ครูและพระอาจารย์ ได้มีคำสั่งสอนให้ไปคือต้องติดตัวของคนในชาติเราไปโดยตลอด คุณธรรมศีลธรรม อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก ผมรู้สึกว่าดีใจเป็นเกียรติอย่างยิ่งวันนี้ที่มีโอกาส ได้มาพบกับน้องๆ และยังฝาก คาดหวัง